สาวอิ๋วลองมาแชร์ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เปลี่ยนเมนูจากอีสานไปใต้เลยจ้า ร้านนี้เป็นร้านประจำค่ะ ที่สาวอิ๋วมากินตลอดเลยเพื่อนๆ ผักเครื่องเคียงมันหลายหลาย อันนี้คือถั่วงอกดองเพื่อนๆ มักที่สุดค่ะ ถั่ว แตงกวา มะเขือ ทุกอย่างมีหมดเลยเพื่อนๆ จ๋า อันนี้จ้ะ ผักมันปูค่ะ ใบบัวบก ยอดมะกอก มีทุกอย่างเพื่อนๆ จ๋า มาจ้ะ สาวอิ๋วสั่งคั่วกลิ้งกับไตปลาแห้งเพื่อนๆ โดนๆ จะเจอร้านที่ถูกใจแบบนี้เพื่อนๆ จ๋า ร้านเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับซีคอนศรีนครินทร์เพื่อนๆ อยู่ในซอยศรีนครินทร์ 40 ค่ะ เข้ามาในซอยแล้วจะอยู่ซ้ายมือของเพื่อนประมาณ 10 ถึง 20 เมตรค่ะเพื่อนๆ มันจะมีวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ถามได้เลยจ้ะว่าร้านแกงใต้หรอยจังฮู้อยู่ตรงไหนเลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า บอกเลยค่ะว่าเด็ดค่ะร้านนี้ ผู้ใดมักแกงใต้ต้องลองมาค่ะ เพราะว่าสาวอิ๋วลองแล้วก็ลองอีก มาแล้วก็มาอีกค่ะ เพราะว่ารสชาติและก็ผักที่เขาเอามาแหนมมาแกล้ม มันเยอะ มันหลากหลายค่ะ แล้วมันเข้ากันอีหลีค่ะเพื่อนๆ เป็นร้านที่แนะนำเด้อจ้ะเพื่อนๆ เด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะรับประทานได้จ้ะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าแวะมาทานที่นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าจะถามว่าเป็นหยังสาวอิ๋วคือมักกินแกงใต้ สาวอิ๋วบอกเลยค่ะว่าเมื่อก่อนนี่เคยไปอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ อยู่กับน้าค่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนจบใหม่ๆ ค่ะ น้าพาไปอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ แกเปิดร้านขายถั่วค่ะเพื่อนๆ ขายถั่ว บ่แม่นขายทัวร์จ้ะ อยู่หลายปีค่ะ กินจนชินค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่าชินก็คือชินค่ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเป็นคนที่มักทานอาหารรสจัดอยู่แล้ว พอไปอยู่ที่นี่ก็ โอ้โห มันเป็นอีหยังที่ถูกอกถูกใจค่ะ ผักกะหลาย เป็นคนชอบทานผัก ชอบทานรสจัด ก็เลยแบบว่าถูกจริตนะเพื่อนๆ เนาะ สรุปก็คือว่ามักนั่นแหละค่ะ มักรสจัดค่ะ ร้านนี้อาหารทุกอย่างน่ารับประทานเพื่อนๆ นี่จ้ะ เบิ่งเลยจ้ะ กะบ่รู้จ้ะว่าแต่ละเมนูเพิ่นฮ้องว่าอีหยังแน่ แต่ที่แน่ๆ ก็คือมีไตปลาแห้งค่ะ กับคั่วกลิ้งที่สาวอิ๋วกินเป็นประจำค่ะ อันนี้พะโล้เนาะ อันนี้ผัดเครื่องใน อันนี้แกงปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆ สาวอิ๋วมาทานร้านนี้ โดยเฉพาะจะทานแค่คั่วกลิ้งกับไตปลาแห้ง เพราะว่ามันเป็นอีหยังที่สาวอิ๋วมักที่สุดค่ะ มายามใดก็อดใจบ่ได้ค่ะ เพราะมันเป็นเมนูที่มักที่สุดจ้ะเพื่อนๆ อย่าลืมเด้อ ร้านเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ อยู่ในซอยศรีนครินทร์ 40 นี่เลยจ้ะ ตามป้ายเลยจ้า